ทดสอบเริ่มสูบดูนะครับ พอเราลงไป 44 เมตรเนาะเจ๊
11 ต้น
เออ 44 นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะได้น้ำ
ใสดี
อันนู้นแผงอยู่ไกลหน่อยนะครับ
วันนี้แดดไม่
ใช่ไหมท่านผอ.สุพลเจ๊
ครับผม
แดดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเยอะ
เยอะวันนี้
แล้วก็น้ำปริมาณน้ำก็ใช้ได้ครับ
ยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่มีภาวะขาดนะฮะ เพราะว่ายังไม่ถึง 5 นาที
ระบบทดสอบอยู่
เออ ยังทดสอบอยู่ อยู่ที่เดิมครับคุณผู้ชม อยู่บ้านห้วยแคน เพราะว่าเราก็ให้ช่างบาดาลเขาเจาะลงไปอีก หนองศิลาขอนแก่นนะครับ มาสวนของเจ๊ตุ่ม แล้วก็ท่านผอ.สุพลนะครับ บ้านห้วยแคนนี่แหละ มาดู พื้นที่กว้างใหญ่ครับ 10 กว่าไร่ ถลายทุกวัน แต่วันนี้แดดค่อนข้างจะมีเมฆเยอะนะครับ หลังจากกลับจากขามทะเลสอ เช้านี้ก็วิ่งมาเนี่ย ลองทดสอบสูบดูก่อน อาจจะยังไม่เต็มท่อนะครับ เพราะว่าน้ำกับปั๊มโซลาร์เซลล์ต้องอาศัยแสงแดด เป็นไงบ้างช่างวัง
ครับผม
เกือบเสร็จยัง
3 นาทีครับ
อีก 3 นาที ฮะ ช่างเชฟ จะเห็นว่าจะไปกินก้อยที่ไหนนะ
ครับ ข้างหน้าครับ
โอ้ เอาได้ ได้ ได้ เดี๋ยวจัดให้ อ่ะ คุณผู้ชมครับ ติดตามในเพจนะครับ เดี๋ยวรอแดดด้วย แต่ก็น้ำน่าจะเยอะกว่าเมื่อชุดก่อนนะครับ
ก็ไหลต่อเนื่องอยู่
ครับ ไหลต่อเนื่องแล้วท่านผอ.เนาะ
ครับ ครับ
โอเค